ปิดท้ายที่เรื่องนี้ ผ่าประเด็นร้อนจากไทยโพสต์ครับ วางมือตรงหน้าซ่อนไพ่ไว้ข้างหลัง รัฐบาลที่ไม่กล้าชนภูมิใจไทย เขาบอกอย่างนี้ 22 เมษายน กล้องทุกตัวจับภาพภูมิธรรมเวชยชัยควงแขนอนุทินชาญวีรกูล เดินลงจากตึกไทยคู่ฟ้าพร้อมรอยยิ้มและคำหยอกว่าเดี๋ยวหอมแก้ม ท่ามกลางเสียงแซวว่าจะจับมือกันถึงปี 70 ซีนนี้อาจดูเป็นภาพแห่งความร่วมมือ แต่เบื้องหลังจริงบรรยากาศการเมืองไม่ได้ราบรื่นเช่นนั้นโดยเฉพาะเมื่อร่างพระราชบัญญัติการประกอบ ธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือกฎหมายกาสิโนกลายเป็นจุดปะทะใหม่ในรัฐบาลผสม หนึ่งวันถัดมาวุฒิสภาเริ่มประชุมกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการเปิด Entertainment Complex ซึ่งประเด็นหลักก็คือกาสิโนก็ยังเป็นคำต้องห้ามสำหรับคนจำนวนไม่น้อยในกรรมาธิการชุดนี้มีบุคคลอย่างอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอาจารย์แก้วสรรอติโพธิและนายคำนวณสิทธิสมานซึ่งที่ผ่านมาต่างแสดงบทบาทผ่านสื่อในการคัดค้านกาสิโนอย่างชัดเจนตั้งแต่ยังไม่มีร่างกฎหมายเข้าสภาทันทีที่มีการเผยรายชื่อกรรมาธิการทั้ง 4 ในโซเชียลมีเดียกลุ่มประชาชนฝ่ายต้านกาสิโนถึงกับแซวว่าไม่ต้องรอลงมติก็รู้ผลล่วงหน้าแล้วบางรายถึงกับเปรียบว่านี่คือทีมเบรกที่รู้จังหวะตัดไฟตั้งแต่ยังไม่เปิดเครื่อง แม้ร่างกฎหมายจะเสนอในนามรัฐบาลไม่ใช่โดยพรรคใดพรรคหนึ่งแต่ในสายตาสาธารณะพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำย่อมถูกมองว่าเป็นเจ้าภาพหลักในขณะที่พรรคภูมิใจไทยแสดงท่าทีชัดเจนผ่านชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคซึ่งเป็นลูกชายของนายเนวินชิดชอบว่าไม่เห็นด้วยกับการเปิดบ่อนคาสิโนในประเทศ แม้จะยังร่วมรัฐบาลอยู่ก็ตามนี่ไม่ใช่คำพูดเพื่อถ่วงเวลาหรือความผิดพลาดในจังหวะการเมืองแต่คือการแสดงจุดยืนเพื่อปลดตัวเองออกจากความรับผิดชอบร่วมในเชิงนโยบายอย่างมีแบบแผนโดยไม่จำเป็นต้องถอนตัวหรือเผชิญหน้ากับพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ กลุ่มวุฒิสภาอย่างสวสีน้ำเงินซึ่งมีสายสัมพันธ์กับภูมิใจไทยก็เคลื่อนไหวควบคู่กันไปทั้งในนามกรรมาธิการและจากท่าทีที่แสดงออกมาตั้งแต่ต้น การที่ภูมิใจไทยสามารถแยกตัวจากนโยบายสุ่มเสี่ยงได้โดยไม่ต้องถอนตัวไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่นี่คือแผนที่อิงจากปูมหลังทางการเมืองอันแข็งแรงของพรรคนี้ พรรคภูมิใจไทยถือกำเนิดจากกลุ่มเพื่อนเนวินปี 2551 ซึ่งแยกตัวจากพรรคพลังประชาชนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคในปลายปีนั้นและกลายเป็นกลุ่มหลักที่ผลักดันให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 27 เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดวลีทางการเมืองที่โด่งดังว่ามันจบแล้วครับนายวลีที่สะท้อนจุดเปลี่ยนของยุคและพลังต่อรองของกลุ่มนี้ในเวลานั้น หลังจากนั้นสมาชิกกลุ่มเพื่อนเนวินหลายคนได้รวมตัวกับอดีตสมาชิกพรรคมัชฌิมาธิปไตยของสมศักดิ์เทพสุทินกลายเป็นพรรคภูมิใจไทยในเวลาต่อมา นับแต่นั้นเป็นต้นมาภูมิใจไทยก็ไม่เคยหลุดจากวงอำนาจทางการเมืองเพราะรู้จักวางเกมอย่างเงียบและใช้จังหวะให้เกิดประโยชน์สูงสุด น้ำหนักของพรรคนี้ชัดเจนที่สุดเมื่อมองคณิตศาสตร์ในสภาผู้แทนราษฎรมี 493 เสียงกึ่งหนึ่งคือ 247 รัฐบาลมีอยู่ราว 322 ถ้าหากภูมิใจไทยไป 69 ก็จะเหลือแค่ 253 เสียงเกินครึ่งแต่ปริ่มน้ำทันที ไม่ใช่แค่แกนนำเพื่อไทยในครม.ที่รู้ข้อนี้แม้กระทั่งทักษิณชินวัตรผู้กุมเกมหลังม่านของพรรคก็ยังไม่กล้าปรับภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลเพราะรู้ดีว่าถ้าเสียพรรคนี้ไปรัฐบาลจะเข้าสู่ภาวะไร้เสถียรภาพทันทีและความเสี่ยงนั้นไม่มีใครในพรรคอยากรับผิดชอบ ชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแกนนำพรรคเพื่อไทยกล่าวเองว่าไม่มีรัฐบาลไหนที่เสี่ยงไปตายดาบหน้าซึ่งเป็นการตอกย้ำอีกชั้นว่าภูมิใจไทยแตะไม่ได้แม้ไม่ร่วมผลักดันนโยบายก็ตามและนั่นคือศิลปะของการอยู่ในรัฐบาลแต่ไม่ต้องแบกรับรัฐบาลซึ่งภูมิใจไทยเล่นได้แม่นยำในทุกยุค ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งเร่งเสนอร่างกฎหมายภูมิใจไทยกลับใช้ท่าทีจากนอกครม.ทั้งแรงต้านในวุฒิสภาและจากกลุ่มการเมืองที่ใกล้ชิดเพื่อเบรกจังหวะร่างกฎหมายกาสิโนตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่วาระ กาสิโนจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เป็นสนามที่ชี้ให้เห็นว่าพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยเองก็มีเส้นแบ่งที่ทักษิณไม่กล้าก้าวข้าม และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้ภาพลักษณ์ว่ายังรักกันดี แต่ในทางการเมืองกลับเดินเกมกันคนละชุดคิดกันคนละทางและวางหมากไม่เคยตรงกันเพราะในเกมการเมืองแบบไทยการวางมือตรงหน้าอาจซ่อนไพ่ไว้ข้างหลังเสมอ และเมื่อพรรคที่ยิ้มให้อยู่ข้างหน้าเลือกเดินเกมสองหน้าอย่างแนบเนียนหนึ่งหน้าในครม.หนึ่งหน้าในวุฒิสภานั่นแหละคือภูมิใจไทยเวอร์ชั่นที่คู่แข่งมองข้ามไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว ภูมิใจไทยครับ ทำไมภูมิใจไทยทำได้ ทำไมรวมไทยสร้างชาติไม่ทำ ฝากไว้ให้คิด ทำไมภูมิใจไทยทำได้ ทำไมพีระพันธุ์ทำไม่ได้ ฝากไว้ให้คิด